สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร 2B นะครับ 2B จะเป็นตัวละคร collab จาก เกม NieR:Automata นะ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร limited เฉพาะช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นถ้าหลุดช่วงนี้ไปแล้วก็ คิดว่าคงไม่กลับมาให้เปิดอีกแล้วนะครับ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร Defender ธาตุไฟนะครับ สังกัดก็จะเป็น Abnormal ครับก็จะเหมือนกับตัวละคร Limited ที่เป็น collab ทั่วไปทุกตัวนะ ปืนที่ใช้นะครับจะเป็น AR หรือ Assault Rifle นะครับ โดยที่ความจุกระสุนอยู่ที่ 90 นัด เวลา reload อยู่ที่ 1 วินาทีนะครับสร้าง damage ได้ 5.9% นะครับ ด้วยความที่เป็น Defender เพราะงั้นตัว Base Stat ก็คือพลังพวก ค่าพลังโจมตีเนี่ยจะต่ำกว่า Attacker แน่ๆ แต่เป็นตัว Defender ที่มี skill เน้นไปที่การทำ damage นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า skill มีอะไรบ้างนะครับ skill 1นะครับจะเปิดใช้งานเมื่อตัว 2B ใช้ Burst Skill ส่งผลกับตนเองโดยที่จะเกิดเอฟเฟกต์นี้ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆนะครับทำ1ครั้ง2ครั้ง อันนี้จะเหมือนของ Ritter เลยนะทำ1ครั้ง2ครั้งมันจะ buff ครบไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งที่ 1 จะทำ HP ทำให้ HP สูงสุดเนี่ยเพิ่มขึ้น อันนี้เดี๋ยวผมจะอิงจาก skill level 10 ทั้งหมดเลยนะ เพิ่มขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 10.03% นะครับ อย่างต่อเนื่อง เพราะงั้นมันจะอย่างต่อเนื่องคือจะอยู่ตลอดไปเรื่อยๆทั้งเกมนะครับ ครั้งที่ 2 จะเพิ่ม HP สูงสุดอยู่ที่ 20.06% นะครับ และครั้งที่ 3 จะมากที่สุดเลยก็คือเพิ่ม HP Max HP อยู่ที่ 57.76% นะครับ อันนี้ทดไว้ก่อนนะครับ skill 1คือการเพิ่ม HP อาจจะดู ไม่มีอะไรดูแบบ ไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวมาดู skill ถัดไป ต่อไปก่อนนะ skill ที่2นะครับ เปิดใช้งานจะมี2เอฟเฟกนะ เปิดใช้งานเมื่อหลังจากโจมตีไปครบ 300 ครั้งนะครับ ส่งผลกับศัตรูทั้งหมด จะทำ damage นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 167.45% คิดจาก Final Attack ก็คือ Attack ขั้นสุดท้ายนะ อันนี้ก็การที่จะมี option เพิ่มจำนวนกระสุนของ 2B ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ จะทำให้ยิงได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ติดขัด จะทำให้เอฟเฟกนี้ออกได้เร็วขึ้นนะ ต่อมาเอฟเฟกที่ 2 ของ skill 2 นะครับ จะเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับ ก็คือลงสนามมาปุ๊บ buff อันนี้ก็ขึ้นทันทีนะ โดยที่จะส่งผลกับตนเองนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 116% ของ Max HP ผู้ร่ายนะครับ โดยที่ Max HP คิดจากขั้นสุดท้ายด้วยนะครับ ก็คือไอ้ skill 2 เอฟเฟกนี้แหละที่จะเป็นตัว Signature เลยนะครับของตัว 2B ยิ่ง HP สูงนะครับ Max HP ของ 2B สูงยิ่งตีแรงนะครับ มันก็จะ combo กับ skill 1อย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวมาดู skill ให้ครบก่อน Burst Skill นะครับ ในส่วนของ Burst Skill จะเป็น Burst ลำดับ 3 cooldown 40 วินาทีนะครับส่งผลกับศัตรูทั้งหมดโดยที่ damage สูงสุด ทำได้ 2,439.36% ของพลังโจมตีขั้นสุดท้ายนะครับ แต่ว่าจะเป็น damage กระจาย damage กระจายก็คือจะหารกับศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในสนามนะครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูมีตัวเดียวก็รับซับไปเต็มๆเลยครับ 2,000 กว่า 2,400 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต่อมานะครับเอฟเฟก มีเอฟเฟกที่ 2 จะส่งผลกับศัตรูที่มี Max HP สูงที่สุดนะครับ 1 เป้าหมายทำ damage เพิ่มเติมสูงสุด 792% นะครับคิดจาก พลังโจมตีขั้นสุดท้ายเหมือนเดิมนะ ก็ตัวละครนี้อย่างที่บอกนะครับไอ้ skill 1เนี่ยจะออกต่อเมื่อใช้ burst skill เองเท่านั้น ทำให้ 2B เป็นตัวละครที่กว่าเครื่องจะร้อนจริงๆเนี่ยกว่าจะขึ้นถึง peak สุดของ damage ที่จะทำได้เนี่ยใช้เวลานานมากๆ เนื่องจากนางเป็น burst 3เป็น burst ลำดับ 3 และ cooldown 40 วิ คือกว่าจะวน ทำ burst ได้ 3 รอบอะ่ะ มันใช้เวลานานนานมากๆ เพราะงั้น ตัวละครนี้จะไม่เหมาะกับการไปลงด่านทั่วๆไปที่มันกินเวลาแป๊บๆแล้วมันก็จบนะครับ ตัวละครนี้จะไม่เหมาะกับ raid boss บางตัวด้วยซ้ำที่ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วจบ มันก็จะไปเจอบอสที่จะใช้เวลานานจริงๆ ก็จะมีบอส raid boss ที่เป็น solo raid นะครับ หรือ raid boss ที่เป็นบอสกิลอย่างเงี้ย ถึงจะใช้เวลานานในการลง เพราะงั้น 2B ก็จะเป็นตัวละครที่เน้นไปที่คอนเทนต์หลักๆ คือ raid boss พวก solo raid กับ raid boss guild จะมากกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวที่ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่เลย ถึงแม้ buff จะดูอลังการ แต่ว่าก็ยังคือต้อง ลงทุนในการอัปเกรดของ แล้วก็ รวมถึงปั้นทีมเฉพาะทางมาเพื่อให้นางเฉิดฉายได้สูงที่สุดด้วย ก็คือต้องหาทีมที่ buff Max HP ให้นางเพิ่มขึ้นไปได้อีก นั่นแปลว่าคุณอาจจะ เขาเรียกว่ามีภาระเพิ่มเติมในการที่จะต้องไปปั้นตัวละครเพิ่ม เพื่อมาฟอร์มทีมให้นางไปเล่นได้อีกทีนึงนะ ก็คือทำให้ตัวละครนี้มันแบบ มันเก่งจริงในแบบสุดทางเนี่ยคือเก่งจริงแหละ แต่ว่า มันใช้เวลาระยะเวลาและการลงทุนสูงมากกว่าจะไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะงั้นตัวละครนี้ก็เลยผมไม่แนะนำให้ผู้เล่นใหม่ หยิบมาใช้นะแต่ก็ยังคงคิดว่าควรจะเปิดหามาอยู่ถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะเปิดหามาเก็บไว้เพื่อที่จะเราจะได้มีตัวเลือกในการปั้นทีมเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเลือก ในการเอาไปลง raid boss ต่อนะ นั่นแหละครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกคนครับ